MASTERKOOL Air Purifier ประสบการณ์ใหม่ของอากาศบริสุทธิ์ เครื่องฟอกอากาศรุ่น MTK AP ศูนย์ ห้า เหมาะสำหรับพื้นที่ไม่เกิน สี่สิบสอง ตารางเมตร มีอัตราการส่งอากาศบริสุทธิ์สูงถึง สามร้อยยี่สิบ ลูกบาศก์เมตรต่อชั่วโมง โดยระบบตัวกรองประสิทธิภาพสูง สี่ ชั้น สามารถกรองฝุ่นละออง เส้นผม ขนสัตว์ เกสรดอกไม้ ไปจนถึงกรองสารพิษขนาด ศูนย์จุดสาม ไมครอนได้สูงถึง เก้าสิบเก้าจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ช่วยดูดซับและกำจัดกลิ่นไม่พึงประสงค์ นอกจากนี้ยังช่วยดูดซับไอระเหยของสารเคมี เช่นฟอร์มาลดีไฮด์ เบนซิน ไอน้ำมัน และสารประกอบอินทรีย์ พร้อมคุณสมบัติฆ่าเชื้อโรคด้วยรังสี UVC สามารถทำลายเชื้อแบคทีเรีย เชื้อไวรัส เชื้อรา ยีสต์ และโควิด สิบเก้า ได้ถึงชั้น ดี เอ็น เอ ให้คุณรู้สึกสะอาดมากขึ้นด้วยเทคโนโลยี Anion ปล่อยประจุไอออนลบเพื่อดักจับฝุ่นอนุภาคเล็กในอากาศ เครื่องฟอกอากาศ MASTERKOOL รุ่น MTK AP ศูนย์ ห้า มาพร้อมกับหน้าจอ LED ระบบสัมผัส แสดงผลค่า PM สองจุดห้า และไฟแสดงระดับคุณภาพอากาศ สามารถปรับแรงลมได้สูงสุด สี่ ระดับ พร้อมระบบ เอ ไอ อัจฉริยะ ปรับการทำงานตามสภาพอากาศอัตโนมัติ ช่วยให้คุณหลับสบายได้มากกว่าด้วยโหมดพักผ่อน พร้อมตั้งเวลาปิดเครื่องได้สูงสุด แปด ชั่วโมง มีระบบแจ้งเตือนเปลี่ยนแผ่นกรอง และควบคุมด้วยรีโมทคอนโทรลได้ MASTERKOOL Air Purifier ประสบการณ์ใหม่ของอากาศบริสุทธิ์